อย่าทำน้องตองอย่างนั้นสิหลวงพี่ โอ้ คนมันเยอะแยะนี่มันบนสันเขื่อนนะหลวงพี่ เออ ไม่เป็นไรหรอกน้องเดี๋ยวคราวหน้าพี่จะเปลี่ยนเป็นในรถกันแล้วกัน อุบาททั้งตัวผู้และตัวเมียเลย
ครับ
ทิศพาทิศพาเข้าไปดูเขื่อนตอนตอนสี่ทุ่มจริงๆเหรอฮะ
จริงครับ อันนี้ยอมรับเพราะว่าเราพลาดจริงๆด้วยหนึ่ง
อุ๊ย
อ่าอายุเรายังน้อย แล้วก็ด้วยผู้หญิงนะอันนี้เราก็ต้องคุยกันตรงๆเพราะไหนๆก็ไหนๆแล้วด้วยผู้หญิงมันมันยั่วมันย้าวมันยวนเรา อ่าและทีนี้ก็อยากจะพูดว่า ตั้งแต่รอบแรกมาก็โดนบังคับในการขู่เอาเงินตลอด
คือก็บอกแล้วว่ามันเป็นอารมณ์ชั่ววูบอะค่ะ
แค่ชั่ววูบ
อืม แต่ก่อนหน้านี้ไม่ตั้งแต่ตั้งแต่จบกับคราวคราวก่อนก็นั่นก็คือบทเรียนแล้วอะ
เมื่อมาเจออันนี้อีก
เออเราก็ไม่อยากสร้างปัญหาเพิ่มแล้วอะ
อ่า
อืมก็ไม่มีเลยไม่มีไม่มีต่อเนื่องมาก็แล้วก็ หยุดการคิดเรื่องนี้ทำแต่งานใช่กระทบการงาน แต่ยอมรับค่ะยอมรับ
เนาะ
อืมไม่ได้ไม่ได้หน้าด้านค่ะคนเราพูดผิด
วันนี้ก็มาชี้แจง
คนเราผิดต้องยอมรับผิดแล้วก็ต้องไม่ได้แก้ไขค่ะไม่ใช่ไม่ใช่การแก้ไขแต่ให้ดูกันไปยาวๆค่ะว่าว่า เอ่อว่าตองเป็นคนยังไง อืมถ้าผิดเราค่อยมาว่ากันอย่าเพิ่งตัดสินอะไรที่ ฟังฟังข้างข้างเดียวหรือว่าอะไรที่ได้เห็นได้ยินนะคะมารู้จักกันก่อนเพราะทุกคนที่คอมเมนต์เนี่ยตองไม่รู้จักใครเลยค่ะ
แม่น้องยังจำรอยจูบของปัสดาได้นะพี่นานาทีพี่จูบแก้มซ้าย และใหญ่ไปแก้มขวานะพี่นา อุ้ย อุ้ย หลวงพี่ อุ้ย อย่าทำน้องตองอย่างนั้นสิหลวงพี่ โอ้ คนมันเยอะแยะนี่มันบนสันเขื่อนนะหลวงพี่ เออ ไม่เป็นไรหรอกน้องเดี๋ยวคราวหน้าพี่จะเปลี่ยนเป็นในรถกันแล้วกัน อุบาททั้งตัวผู้และตัวเมียเลย อันคำสอนของพระพุทธองค์ในโบราณพิเท แค่องค์ชาติเข้าไปแค่เม็ดงานิดเดียวก็ถือว่าปาราชิกเสียแล้ว ในสมัยสมบัติสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชท่านไม่ได้ศึกอย่างเดียว ท่านจับมาโบยเคี่ยนตี ทั้งสมีทั้งสีกาที่อุบาทและเปรตตลอด มันต้องแก้กฎหมายใหม่ไม่ใช่ศึกอย่างเดียวเป็นสมีอย่างเดียว มันต้องมาสักหน้าด้วยรอยตีนกาที่หน้าผากมันด้วย จะได้ไม่ต้องทำ บนสันเขื่อนในรถหรือในกุฏิดูข้างใต้ ไม่ต้องเอายางมารัดหัวว่าเป็นยาแก้ปวดหัวที่ค้นพบได้